ป่วยเป็นโรคเนื้องอกที่ปลอกหุ้มรากประสาทไขสันหลัง ก็เกิดอาการชาที่ปลายนิ้วเท้าทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าไม่เหมือนอาการเหน็บชา ก็เลยไป search อินเทอร์เน็ตดู จึงได้ทราบชื่อของโรคนี้ ซึ่งก็บอกกับตัวเองว่า ไม่ใช่อ่ะ เราต้องไม่เป็นโรคนี้ แต่ว่าอาการของโรคนี้เร็วมากนะคะ เพียงแค่2วันที่ติดสงกรานต์เขาก็ชาขึ้นที่ขาข้างซ้าย แล้วก็ไปลงขาข้างขวา ในที่สุดก็ขึ้นถึงเอว พอเปิดทำการก็ไปโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง คุณหมอก็จ่ายยาแก้ปวดบำรุงปลายประสาทให้1ถุงเลยนะคะ คือทาน 30 วัน ก็กลับไปพบแพทย์อีก ทีนี้เรา ขอเลยค่ะ บอกขอเข้าอุโมงค์ ตรวจ เขาก็ส่งเราไป พอตรวจเสร็จ เราเป็นเนื้องอกเนี่ยจริงๆอยู่ตรงกลางลำตัว แต่เราไปปวดตรงปลายประสาทคือแผ่นหลัง เขาทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาสั่งให้เอ็กซเรย์ตรงแผ่นหลังนะคะ แต่โชคดียังมีบุญคือมีเงาของเนื้องอกตรงกลางลำตัว คุณหมอที่ประจำศูนย์ เอ็กซเรย์ท่านเลยสั่งให้เอ็กซเรย์ตรงกลางอีกจุดหนึ่ง ก็เต็มๆเลยค่ะเป็นเนื้องอก ก็เลยขอไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง เมื่อผ่าตัดแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้น เดินได้ค่ะ ดีใจมาก แต่พอคุณหมอมาเยี่ยม คุณหมอบอกว่าอยากจะฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน ก็ตกใจไปชั่วขณะ คุณหมอบอกข่าวดีคือไม่เป็นเนื้อร้ายนะคะ แต่ว่าข่าวร้ายคือมีเนื้องอกที่เส้นประสาทเนี่ยเรียงติดกัน3เส้น ปีหน้าพบกันใหม่ ก็คือจะต้องผ่าทุก 1-2 ปี มาเลยค่ะ ความเครียดเริ่มหนึบขึ้นมาถามคุณหมอว่าโรคนี้เกิดจากอะไรคะ คุณหมอตอบว่า พี่เป็นโรคเซลล์เสื่อมชนิดผิดปกติ ไม่มียารักษา มีแต่จะต้องผ่าตัด ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ คุณหมอใช้คำว่าตราบใดที่พี่มีลมหายใจบนโลกใบนี้ พี่เห็นอนาคตถ้าไม่ผ่าก็คือนั่งรถเข็น เริ่มเครียดตั้งแต่วินาทีนั้น พอออกจากโรงพยาบาลก็ ไม่ไปไหนเลยค่ะ เก็บตัวอยู่ในห้องนาน 10 เดือน เพื่อนก็มาชวนไปเที่ยว เคี่ยวเข็นกันอยู่นานก็เลยบอกไปว่าเนี่ยเราเป็นแบบนี้เราไม่อยากไปไหน เขาก็บอกไปเถอะ เพื่อนๆเจอกันเยอะแยะ แต่นั่นคือโชคดีของดิฉันค่ะ เพราะว่าการที่ไปเที่ยวกับเพื่อนครั้งนั้น เลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เซอร์นิติน ก็เข้าไปดูในทางอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเขามีงานวิจัยรองรับมากมาย คือก่อนที่เราจะตัดสินใจทานอะไรเนี่ย ก็เป็นคนที่เลือกอะนะคะ ก็เลยทดลองผลิตภัณฑ์สีฟ้าคือเวนทรัคอาซิโด ทานไป 2 แคปซูล ภายใน 1 ชั่วโมงนั้นดิฉันหายปวดคอ ทานไปเพียง 7 สัปดาห์นะคะ ปรากฏว่าไปทำ MRI วันที่ 4 กรกฎาคม 8 ผลออกมาวันที่ 9 คุณหมองงค่ะ ดูจากผลตรวจแล้วบอกว่าพี่ใช้คำถามว่าพี่ไปทานอะไรมา ทำไมเนื้องอกพี่ฝ่อ พี่ไม่ต้องผ่าตัดแล้วนะดิฉันกรี๊ดลั่นห้องโรงพยาบาลเลยค่ะ ดีใจมาก ต้องขอขอบคุณเซอร์นิตินเป็นอย่างมากนะคะ ดิฉันได้สุขภาพที่ดีทุกวันนี้เหมือนได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง